สถาบันวิจัยที่ราบสูงชิงไห่-ทิเบตแห่งสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์และทรัพยากรร่วมกัน นำนักวิจัยของสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยและสถาบันอุดมศึกษากว่า สามสิบ แห่งได้เรียบเรียงและประกาศผลรายงานการประเมินทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับผลกระทบของการจัดกิจกรรมของมนุษย์ที่มีต่อระบบนิเวศวิทยาบนที่ราบสูงชิงไห่-ทิเบตประจำปี สองพันยี่สิบสอง รายงานดังกล่าวได้มุ่งเน้นที่ราบสูงชิงไห่-ทิเบตพื้นที่ในประเทศจีนประเมินการจัดการกิจกรรมของมนุษย์รวมถึงการเกษตรและการปศุสัตว์การท่องเที่ยวการบุกเบิกเหมืองแร่การสร้างสรรค์เมืองและอำเภอ ตลอดจนการสร้างสรรค์วิศวกรรมสำคัญและผลกระทบของกิจกรรมเหล่านี้ที่มีผลต่อระบบนิเวศวิทยา รายงานระบุว่าการจัดกิจกรรมของมนุษย์ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาบนที่ราบสูงชิงไห่-ทิเบตค่อนข้างน้อย โดยตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาการส่งผลกระทบก็ลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องอัตราการเพิ่มการส่งผลกระทบเฉลี่ยต่อปีลดจาก ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์